สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆจะมานำเสนอทุกคนอีกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมคลิปที่ผมลงไปมันเป็นคลิปที่มีความแบบก้าวร้าวใช่ไหมแต่ว่าคลิปจะมีความน่ารักตะมุตะมินะครับนั่นก็คือคอนเทนต์6น้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจและก็ผมชอบมากๆครับผมโดย6น้ำหอม6กลิ่นเนี่ยที่ผมจะนำมาให้ทุกคนได้ชมกันนะผมจะไล่จากตัวที่ผมชอบแล้วก็ค่อยๆชอบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการชมนั่นเองครับคุณเคยฟังไหมครับว่าคนเราอ่ะเวลาชมใครให้ชมเสียงดังเวลาที่ติใครให้ติเสียงเบาซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคำพูดที่ดีซึ่งวันนี้ ทั้ง6ตัวที่ผมเอามาให้ทุกคนชมนะครับผมอาจจะเป็นกลิ่นที่ผมชอบคนเดียวก็ได้อยู่แล้วนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละที่ผมบอกว่าผมไม่ประทับใจมันอาจจะเป็นผมคนเดียวแต่คลิปนี้มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่ว่ามันก็ไม่เป็นส่วนตัวแหละพอมาพูดอย่างเงี้ยดังนั้นนะครับผมถือว่าเป็นการแชร์กันนะครับผมถ้าใครชอบ6ตัวที่ผมชอบก็สามารถบิ้นกันส่งเสริมกันได้นะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับผมนั่นคือตัวนี้ครับปิ้งอันดับที่6 Burberry Her EDP ครับผมคิดว่าทุกคนที่ดูช่องนี้มาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีตัวนี้อยู่แล้วซึ่งใช่ครับแต่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยอวยมาตลอดทำไมมันมาอยู่อันดับที่6
What?
คุณต้องรู้ว่าน้ำหอมที่ผมใช้อ่ะมีเยอะมากนะครับผมซึ่งตัวนี้ติด1ใน6ตัวก็คือมันดีมากๆแล้วสำหรับ Burberry Her EDP นะครับผมชอบตรงไหนผมชอบตรงที่แบบว่า มันเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องคิดมากทุกคนปุ๊บ คือน้ำหอมบางตัวนะครับผมที่เราใช้กันอ่ะมันจะมีน้ำหอมบางตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องคิดนิดนึงเวลาใช้หรือถ้าเวลาที่เราไปใช้ในงานหรูหรามันอาจจะหรูหราไม่พออะไรเงี้ยแต่สำหรับ Burberry Her EDP อ่ะเป็นน้ำหอมที่เอาไปใช้ในงานอะไรก็ได้ครับกลิ่นของเขานะครับส่วนตัวมันจะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นสตรอเบอรี่ผมเคยบอกทุกคนไปแล้วว่ากลิ่นสตรอเบอรี่เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการใส่ในขนมมันเหมาะสำหรับการใส่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ผมไม่ค่อยจะ get เวลาที่สตรอเบอรี่มาอยู่ในน้ำหอมแต่สำหรับ Burberry Her EDP นะครับผมเป็นสตรอเบอรี่น้ำหอมที่มีความหอมมากละมุนมากเป็นกลิ่นที่มีความฟุ้งๆเป็นกลิ่นที่มีความควันๆและสุดท้ายนะครับผมตัวเนี้ยที่ความโด่งดังก็คือเขามีกลิ่นที่เหมือนกับ MFK Baccarat Rouge 540 มันอาจจะไม่ได้เหมือนแบบ 100% ขนาดนั้นนะแต่ว่า ด้วยความที่มันมีกลิ่นสตรอเบอรี่ทุกคนมากลัวด้วยมันก็เลยทำให้แบบว่ามีความแตกต่างและความที่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยผมชอบมากกว่า MFK ก็คือมันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ผีหลอกทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูช่องนี้จะต้องรู้แล้วว่าผมอวยตัวนี้ขนาดไหนชอบขนาดไหนแต่ไม่ต้องงงนะครับว่ามันทำไมถึงอยู่อันดับที่6เพราะว่าที่มันมาอยู่อันดับที่6เพราะว่าบางทีผมมีความรู้สึกว่าเขาอะ เป็นน้ำหอมที่ใช้ไปแล้วบางทีผมรู้สึกว่าผมใช้ในทุกกรณีเกินไปก็จะไม่ทุกคนเฮ้ยจริงๆถามว่ามันดีไหมมันดีมันใส่ได้ทุกช่วงเวลาจะไปเที่ยวก็ได้ไปเดทก็ได้ไปเดินเล่นก็ได้ไปงานหรูหราก็ได้แต่ด้วยความที่มันใช้ได้ตลอดนั่นแหละมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้พิเศษเข้าใจ
Uh-oh.
feel ปะแต่สำหรับน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ดีไหมดีนะครับผมเป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมแนะนำที่คนไปใช้เพราะว่า คุณจะสามารถ bye bye ใช้ได้ คุณจะซื้อเป็นของขวัญใครก็ชอบเพราะว่ากลิ่นมันดีกลิ่นมันใช้งานง่าย และมันเป็นน้ำหอมที่ติดทนครับผมโอเค ตัวต่อไปนะครับผมเป็นอันดับที่ 5 น้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าผมชอบและรู้สึกประทับใจนั่นคือตัวนี้ครับปิ้ง Moschino Toy Boy ทุกคนเฮ้ยผมว่าทุกคนที่เคยลองน้ำหอมตัวนี้ คือมันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะ love hate ทุกคน นั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะผมว่าหลายคนที่เข้ามาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้ควรจะอยู่อันดับที่ 5 ด้วยซ้ำทำไมอันนี้มาอยู่อันดับที่ 5 แล้วตัวนี้ไปอยู่อันดับที่ 6 แต่ตัวนี้ความประทับใจของผมก็คือ แน่นอนผมพูดตามตรงนะ ผมเคยโดนด่าเพราะน้ำหอมตัวนี้มีคนซุบซิบกันในร้านอาหารว่ากลิ่นอะไรว่ามึงกลิ่นกูอะไรเงี้ยแต่แบบ สิ่งที่ผมประทับใจในตัวมันก็คือ 1 มันเป็นน้ำหอมที่อาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน แต่ผมใช้ได้ คุณเคยไหมบอกว่าในชีวิตว่า เช่นผมคนที่ใส่เสื้อสีพาสเทลได้ แต่บางคนอาจจะไม่ถูกกับเสื้อสีพาสเทลเลยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความพิเศษว่ะ เราเอามันอยู่เราโอเคกับมันนะครับ Moschino Toy Boy เป็นน้ำหอมอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณเอามันอยู่มันจะเป็นหอมที่ดีมากครับสำหรับกลิ่นของเขานะทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ออกแนวกุหลาบครับที่ผมดมตรงนี้เพราะว่าผมใช้มันก็ค่อนข้างที่จะบ่อยนะมันก็เลยมีติดหัวมันอยู่เนี่ย คือมันเป็นกลิ่นกุหลาบ แต่มันไม่ใช่กุหลาบธรรมดาธรรมดา มันเป็นกุหลาบที่มีความเข้ม มันเป็นกุหลาบที่มีความแห้ง มันเป็นกุหลาบที่มีความลึกลับทุกคน และด้วยความที่มันมีกลิ่นของ cincholine cincholine เนี่ยไม่ค่อยจะเอามาทำเป็นน้ำหอมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในตัวของ Moschino Toy Boy เนี่ยมันมีส่วนผสมของ cincholine ด้วย มันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความเป็นกุหลาบแห้งๆ เป็นกุหลาบเก๋ๆ เป็นกุหลาบที่มีความสีเข้ม เป็นกุหลาบสีดำ เป็นกุหลาบที่มีความแบบ เซ็กซี่แบบเท่ๆอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผมชอบและผมประทับใจนะครับผม ถึงผมจะเคยโดนนินทาซุบซิบมาผมไม่สนใจ ผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ผมจะใช้เวลาที่ผมใส่เสื้อสีดำๆสี dark ๆแต่ตัวเท่ๆ คือถ้าผมใส่เสื้อตัวนี้ผมจะไม่ฉีดน้ำหอมตัวนี้ ผมอาจจะมาแบบใช้น้ำหอมตัวนี้อะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมว่าเป็นกลิ่นที่น่าลองครับ อยากให้ผู้ชายหนุ่มๆหลายๆ คนไปลอง เขาเป็นน้ำหอมที่มีความทนทานทุกคน แต่ว่าความทนของเขาอาจจะไม่ใช่แบบว่า100 เมตรอ่ะไม่ใช่ Dior Sauvage ที่ทุกคนจะได้กลิ่นตั้งแต่อยู่หน้าประตูอ่ะแต่มันเป็นกลิ่นที่แบบ อยู่ห้อมล้อมตัวเราและติดทนครับ skin scent ของมันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับมันเป็นกลิ่นที่แบบว่ากุหลาบเก่าๆเป็นกุหลาบแห้งๆอะครับผมโอเค ตัวต่อไปที่ผมชอบนะครับผมว่าทางแบรนด์ต้องดีใจแน่ๆเลยนั่นก็คือตัวนี้ครับอันดับที่ 4 น้ำหอมที่ผมกรี๊ดและผมชอบก็คือตัวนี้ครับปิ้ง Signature Parfum ครับที่ชื่อว่า Heavenly Flower Forte ทุกคนตัวนี้ผมอวยมากอวยชิบหายอวยแบบอวยตั้งแต่แหกไส้ฉีกนะครับผมเพราะว่า มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีความเก๋ครับผมขออนุญาตฉีดบนหลังมือนะครับ คือ Heavenly Flower Forte นะครับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความสว่างไสวครับมันเป็นกลิ่นดอกไม้แน่นอนมันเป็นกลิ่นที่ ถึงคุณจะอารมณ์เสียถึงคุณจะเครียดถึงอากาศจะร้อนนะถ้าคุณฉีดน้ำหอมตัวนี้ปึ้งแล้วลองดมดู คุณจะรู้สึกถึงความโลกสดใสขึ้นมาในทันทีถามว่าน้ำหอมตัวนี้มีความคล้ายตัวไหนส่วนตัวผมว่ามันมีความคล้ายกับน้ำหอมของเขาตัวหนึ่งที่เขาเคยทำนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า Vacation on Island ครับคือ Heavenly Flower Forte เหมือนกับเอา Vacation on Island ของ Sylvania Parfum มาผสมกับไอ้กลิ่นที่เหมือนกับ Neroli อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะอย่าเพิ่งงอนนะแบรนด์แต่ว่าการ blend ของเขาอะทำมาดีมากทุกคนเป็นกลิ่นที่อาจจะไม่ได้ออกมะพร้าวเหมือนกับตัวVacation on Island แต่ว่ามันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความแบบ แป้งๆแล้วก็มีกลิ่น citrus เจือด้วยคือมันเป็นกลิ่นที่แบบว่ามาทั้งดอกไม้มาทั้ง citrus มาทั้งความเป็นแป้งแต่ทุกอย่างในมวลของมันอะไม่ได้แย่งกันทุกคนเขา blend มากันอย่างแบบพอดีพอดีผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับน้ำหอมที่แบบว่าผมรู้สึกไม่ชอบก็คือ มัน blend มาไม่ดีอะมันแบบว่าแย่งกันแต่ตัวนี้เป็นเหมือนกับว่าส่วนผสมที่ลงตัวทั้งกลิ่นดอกไม้ทั้งกลิ่นแป้งทั้งกลิ่น citrus ครับผมมันมาอยู่ตรงกลางพอดีมันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ย มีความสว่างไสวมีความเก๋ใช้ไปไหนก็ได้เป็นกลิ่นที่แบบว่า จับไปเชิงเล่นๆก็ได้จะไปเชิงหรูหราก็ได้แต่ความ luxury ของมันก็คือแบบมันดูแพงจริงๆอ่ะมันเป็นน้ำหอมที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้อย่างถ้าสมมติเป็น Burberry Her EDP ผมอาจจะแนะนำแบบถ้าคุณมาบีบคอผมจริงแบบว่าอันนี้เหมาะกับผู้หญิงหรือของผู้ชายผมก็จะบอกว่ามันก็ได้หมดแหละแต่ว่ามันก็จะเชิงสาวๆนะครับผมแต่สำหรับ Heavenly Flower Forte อ่ะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบว่าผมว่าผู้ชายก็ชอบผู้หญิงก็ชอบและถ้าคุณซื้อกลิ่นนี้เป็นของขวัญให้ใครอ่ะ มันไม่พลาดครับทุกคนแล้วมันใช้ได้ทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวาระโอกาสใช้ได้ทุกช่วงอายุเอางี้ดีกว่ามันก็เลยเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งของ Sylvania Parfums ที่ผมรู้สึกว่าผมกล้าที่จะอวยและถ้าผมบอกคุณไปแล้วคุณไปซื้อตามมาคุณไม่มีทางด่าผมครับจินตนาการถึงว่า ฝนตกลงมาห่าใหญ่แล้วคุณรู้สึกเปียกปอนเลยทุกคนมันตอแหลมากแล้วแบบ ในความมืดอย่างเงี้ยครับผมคุณเดินไปแล้วฉีดน้ำหอมตัวเนี้ยปึ้งทุกอย่างกลับสว่างไสวขึ้นมาหมดชีวิตของคุณ perfect ด้วยน้ำหอมตัวนี้เอาเป็นว่ามันดีแล้วกันสำหรับ Heavenly Flower Forte ของ Sylvania Parfum ไปซื้อเลยครับผมโอเคตัวต่อไปอันดับที่3เป็นน้ำหอมที่ผมชอบนะครับเป็นตัวที่ ถ้าผมหยิบขึ้นมาหลายคนจะแบบว่าเฮ้ยว่าแล้วมันต้องมีใช่ครับถูกต้องนั่นคือปิ้ง Marc Jacobs Perfect ครับจริงๆแล้วอ่ะผมว่าจะเอา Marc Jacobs Perfect Intense นะคือหลังๆมาผมเริ่มที่จะใช้ Marc Jacobs Perfect Intense บ่อยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความแบบมันเก๋มันมีความเป็นดอกไม้กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่รู้สิผมมีความรู้สึกว่าถ้าจะให้เอาใช้ตลอดเวลาและให้ผมหยิบไปด้วยผมอาจจะไม่ได้หยิบตัวนั้นเพราะว่าตัวนั้นมันมีกลิ่นบางอย่างที่เป็นดอกไม้ขาวมันจะดูทึบไปแต่สำหรับ Marc Jacobs Perfect ตัวแรกนะครับผมนอกจาก packaging มันจะดูสวยงามน่าสะสมแล้วกลิ่นเขาไปในเชิงแบบ คือในโน้ตเขาบอกว่าเป็นกลิ่น rhubarb ครับแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้สนิทกับ rhubarb แล้วผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่ได้สนิทกับ rhubarb แต่กลิ่นมันอะ เป็นความ fruity fruity จ๋าเลยนะ ซึ่งมากับกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความ green note ครับ เป็นกลิ่นที่แปลกประหลาดของ Marc Jacobs มาก คือปกติอะ Marc Jacobs อะมันจะมีความแบบ signature ของมันที่เหมือนกับ daisy อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าตัวนี้ถ้าดมขุดมันมีความเขียวๆ green ๆมีความแป้งๆเหมือน daisy ไหม มันก็ยังมีอยู่แต่ว่าลูกเล่นของกลิ่นเขาคือเขาเป็นกลิ่นที่มีความสดใส สดชื่น แต่เป็นกลิ่นที่สดใสสดชื่นที่ไม่ได้ดู cheap จนเกินไปอะทุกคน มันเป็นกลิ่นที่แบบ สดใสนะ สดชื่นนะ แต่เป็นคนเก๋นะ เป็นคนที่แบบเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความแบบร่าเริงสดใส เป็นคนที่แบบว่าอยากเข้าหาอยากคุยด้วยประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ไปเที่ยวไปเดทได้ไปทำงานก็ยังได้เลย ผมก็รู้สึกชอบมัน แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อประมาณนี้ คือทุกคนถ้าผมใส่เสื้อตัวนี้ผมบอกเลยนะ ผมจะฉีดน้ำหอมตัวนี้เพราะว่ามันมีความพาสเทลอ่ะ คุณเข้าใจ feel ปะผมก็เลยชอบน้ำหอมตัวนี้ และหลังจากที่ผมใช้มันมาเรื่อยๆจนแทบจะหมดเหลือครึ่งหนึ่งละ ผมบอกเลยนะว่าผมเจอฝรั่งเขาเป็นว่ามันมีกลิ่นบางอย่างที่เหมือนกับกลิ่นกล้วย ซึ่งแบบว่าไปๆมาก็คือแบบ มันก็เหมือนนะ <laughs> มันมีความเป็นกล้วยๆทุกคนมันอาจจะแบบว่าเพราะว่ามันแบบ มีลูกกล้วยบน หัวมันฝามันเนี่ย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีหลากหลายมิติอันเดียว ผมก็เลยชอบน้ำหอมตัวนี้ครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคน และผมเชื่อว่าถ้าคุณซื้อน้ำหอมตัวนี้เป็นของฝาก ให้แฟนคุณให้เพื่อนคุณอะยังไงเขาก็ชอบ เพราะว่า packaging มันสวยแล้วก็น่ารักครับ ไม่ใช่แค่ packaging นะ กล่องก็สวยคืออันเนี้ย perfect สมชื่อครับผม โอเค ตัวต่อไปใกล้ถึงตัวที่ได้อันดับหนึ่งเนาะ อันดับที่2น้ำหอมที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือน้ำหอมกลิ่นนี้ครับ ปิ๊ง Dior Sauvage Elixir ครับผม Dior Sauvage Elixir ผมต้องบอกว่าส่วนมากคนที่แบบชอบน้ำหอม Dior เขาอาจจะไปเทไปในทางแบบ Sauvage EDT ใช่ไหม แต่ส่วนตัวผมชอบตัว EDT นั่นแหละ แต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าด้วยความที่แบบว่าคนใช้เยอะอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองไปเดินที่ช็อปของ Dior แล้วแบบคุณรู้ไหมว่าตอนแรกที่ผมลองสเปรย์ตัวนี้ลงที่ตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งว้าวซ่ามาก เพราะว่าหนึ่งแหละ ความคาดหวังของผมสำหรับ Dior Sauvage Elixir อะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีลายเซ็นของความเป็น Dior Sauvage อยู่ แต่พอมาดมแล้วทุกคน มันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นลายเซ็นนั้น แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีความเป็น Dior Sauvage นะ มันแอบมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ในความ luxury ในความหรูหราในความรู้สึกใน feel เวลาที่ถืออะ แต่กลิ่นของเขานะครับผม มันไปในเชิงกลิ่นที่มีความแบบเหมือนกับเป็นไม้ไม้เหมือนกับเป็นสมุนไพรแต่ว่าเป็นสมุนไพรที่มีความหรูหรา เป็นกลิ่นที่มีความแบบ เป็นไม้หวานๆนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่หวานแบบบาดจมูกอะมันมีความละมุน มันมีความเท่แต่ก็มีความอบอุ่น มันมีความเก๋แต่ก็ไม่ได้เก๋จนใช้เกินจนใช้ยาก มันเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ในเชิงแบบทางการได้ดีมากๆ และสุภาพมากๆทุกคน คือฉีดน้ำหอมตัวนี้ไป Dior Sauvage Elixir อะคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคน คือฉีดแล้วหล่อฉีดแล้วสวยเอางี้ดีกว่า เป็นน้ำหอมที่ถ้าคุณใส่สูทสีดำใส่เสื้อสีขาวใส่เชิ้ตสีดำหรืออะไรเงี้ยที่แบบมีความแบบทางการมีความ formal มากขึ้นไม่ใช่ชุดเล่นๆน่ะ ตัวนี้จะส่งเสริมบุคลิกคุณมากๆครับ และเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยไปซ้ำกับใครถึงบางทีคุณดมแล้วคุณอาจจะรู้สึกถึงแบบ Bleu de Chanel อะไรเงี้ยผมบอกตรงๆเลยนะว่า Bleu de Chanel เป็นกลิ่นที่ผมไม่ค่อยชอบอันนี้พูดตามตรง คือตัวเนี้ยอาจจะนึกถึงตัวนั้นแต่สำหรับผมตัวนี้มีความละมุนมากกว่ามันมีความแบบเหมือนจะเท่เหมือนจะหล่อใช่ครับมันเท่มันหล่อแต่มันก็มีความนุ่มนวลและมีความสุภาพมากๆสำหรับตัวนี้ดังนั้นถ้าคุณเป็นระดับผู้บริหารหรือเป็นชายหนุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองมีความทรงเสน่ห์มีความเซ็กซี่แต่ก็เป็นความเซ็กซี่ที่แบบว่า มีกลิ่นนะมีความเท่อยู่ด้วยคือมันมีหลายอย่างอยู่ในน้ำหอมตัวนี้ มันก็เลยเป็นน้ำหอมที่เวลาผมจะใช้มันต้องเป็นโอกาสพิเศษจริงๆต้องเจอคนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาได้กลิ่นแล้วแล้วเขาประทับใจหรือจะต้องไปใช้ในกรณีที่แบบผมอยากจะ present ตัวเองแต่ present ในเชิงถึงว่าผมเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกและผมเป็นคนทำงานเก่งครับผมก็รู้สึกว่า Dior Sauvage Elixir เป็นน้ำหอมที่ผมชอบเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าหมดแล้วน่าจะซื้อใหม่แต่พูดตามตรงนะหมดยากทุกคนมันอาจจะแพงกว่าตัว Dior Sauvage ปกติเนาะแต่ผมบอกเลยนะว่า2สเปรย์ อันนี้ก็เอาอยู่เช้าจรดเย็นผมพูดเลยนะเป็นน้ำหอมที่ติดตัวผมมากๆและผมบอกเลยว่าที่ผมพูดมาน้ำหอมในวันนี้ส่วนมากจะเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานครับเพราะว่าผมมีข้อเสียในร่างกายก็คือผมเป็นคนที่น้ำหอมไม่ค่อยติดตัวแต่ Dior Sauvage Elixir สามารถติดตัวตั้งแต่เช้าจนเย็นและถ้าคุณฉีดน้ำหอมตัวนี้ติดเสื้อผ้ามันก็อยู่ในกองตะกร้าผ้าคุณครับเพราะว่ามันติดทนมากๆและสุภาพมากๆครับผมอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำและเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่าผมแนะนำใครไปเขาไม่น่าจะผิดหวังนะครับโอเค และก็มาถึงอันดับหนึ่งในใจของผมนะครับผมเฮ้ยหลายคนตอนนี้กำลังประมวลผลแล้วว่ามันเป็นกลิ่นอะไรวะเพราะว่าผมก็แบบรีวิวน้ำหอมมาเยอะเนาะแต่ผมคิดว่าในหัวของหลายคนก็ต้องคิดว่ามันต้องเป็นตระกูล Yves Saint Laurent นั่นเองซึ่งถามว่าจริงไหม จริงครับนั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ครับผมทุกคนปรบมือวู้ วู้คือแบบผมบอกเลยนะว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งน้ำหอมลูกรักของผมครับถามว่าทำไมเนี่ยเหรอผมบอกเลยนะว่าตอนแรกอะที่ผมซื้อน้ำหอมตัวนี้มาผมซื้อเป็นขนาด100 ml แล้วตอนแรกผมก็ไม่ค่อย get มันมากสักเท่าไหร่ทุกคนด้วยความที่มันมีกลิ่นของความเป็นลาเวนเดอร์หลายคนในช่องอ่ะผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะว่าหลายคนจะกลัวลาเวนเดอร์แต่ตัวนี้ผมไม่อยากให้คุณกลัวลาเวนเดอร์มาเลยอ่ะเป็นลาเวนเดอร์ที่หอมมากๆมันกลัวมาดีมากมันไม่มีกลิ่นเบอร์รี่แต่มัน ทำให้นึกถึงความเป็นเบอร์รี่นิดนึงทุกคนคือผมจะบอกเลยนะว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือผมขายขนาด100
Uh-oh.
ml ไปทุกคน แต่ทั้งนี้ผมก็มี Yves Saint Laurent ตระกูล Y อ่ะเป็นขนาด60ทุกตัวแต่ตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าวันดีคืนดีอ่ะผมอาจจะไปซื้อ100 ml มาเก็บไว้เพราะว่าทุกคนมันเป็นกลิ่นที่หนึ่งแหละ ผมประทับใจในกลิ่นมันมันเป็นกลิ่นที่ติดทนมากๆครับเอาโอเคต้องฉีดทางด้านขวาแล้วเพราะว่าด้านนี้เป็น Souvenir Parfums เนาะ คือทุกคน คุณรู้ไหมว่าต่อให้เป็นเสื้อสีพาสเทลอย่างเงี้ย คุณก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ครับ มันเป็นกลิ่นที่มีความเท่ๆ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ที่มีความเก๋สำหรับ Yves Saint Laurent Y EDP อ่ะ ถามว่ามันดีไหมพวก EDT EDP อ่ะ ดีหอมดีแต่ว่าเขาจะมีความหวาน เขาจะมีความรู้สึกแบบ ถ้าคุณฉีดเยอะเกินน้ำหอมที่มีความหวานๆนะ คุณอาจจะมึนหรือเลี่ยนได้ แต่สิ่งนั้นจะไม่เกิดกับ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ครับ คือมันมีความหวานไหม มันก็ยังมีอยู่ แต่มันเป็นความหวานที่กลั้วมากับกลิ่นที่มีความเหมือนกับเบอร์รี่เบอร์รี่กลั้วมากับความเป็นลาเวนเดอร์ แต่เป็นลาเวนเดอร์ที่มีความหรูหราและดูดีมากทุกคน เป็นกลิ่นที่แบบว่าผมสามารถใช้กลิ่นนี้ไปเดทได้ ผมสามารถใช้กลิ่นนี้ไปเที่ยวได้ ผมสามารถใช้กลิ่นนี้ไปทำงานได้ ผมสามารถใช้กลิ่นนี้ไปเที่ยวเล่นได้ เอาจริงนะ สองตัวนี้เป็นกลิ่นที่มีการใช้งานใกล้ๆกัน แต่ถ้าให้ผมหยิบตัวใดตัวหนึ่งมาใช้มากกว่า ผมดันรู้สึกว่าผมคลิกกับ Yves Saint Laurent Y Le Parfum มากกว่าครับผม เพราะว่ามันมีความแบบหล่อไหมหล่อนะ เนียบไหมเนียบนะ แต่เป็นเนียบที่มีความน่ารัก เป็นเนียบที่มีความอัธยาศัยดี ตัว Dior Sauvage Elixir นะครับผมเขาจะมีความสุขุมนุ่มลึกมากกว่า แต่ Yves Saint Laurent มันจะมีความแบบ เป็นวัยรุ่นมากกว่า มันก็เลยเหมาะกับบุคลิกคนที่มีความแบบสดใสร่าเริงแบบผมอะไรเงี้ย และที่สำคัญนะครับ น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ติดทนมากๆ ฉีดตอนเช้าตอนเย็นก็ได้กลิ่น เหมือนกับ Dior Sauvage Elixir เลยครับ เป็นประมาณเดียวกันก็คือกลิ่นติดทนกลิ่นติดนาน แต่ตัวนี้จะมีความแบบ ไม่ได้กระตกกระตากมากเกินไป อย่าง Yves Saint Laurent Y EDP เนี่ย ตัวนั้นน่ะ บางทีมันจะรบกวนคนรอบข้างเกิน ถ้าคุณใส่ไปทำงานเนี่ยแต่ Yves Saint Laurent Y Le Parfum อ่ะ เขาจะไม่รบกวนใครมากกว่านั้น ความเสน่ห์ของมันอ่ะ เป็นเสน่ห์ที่แบบว่าฉีดแล้วคนอยากเข้ามาใกล้ ฉีดแล้วเราอยากจะดมอีก คือต่อให้เป็นตัวเราเองเรายังอยากจะยกแขนเรามาดมอย่างเงี้ย ดังนั้นผมเชื่อว่าน้ำหอมตัวเนี้ย ถ้าคุณฉีดไปแล้วหวังจะเอาไปเดทแล้วตกสาวตกผู้ตกแฟนตกผู้ชายหรือก็ตามทีอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม เพราะว่าฉีดไปแล้วอ่ะคู่เดทของคุณอ่ะอยากจะเข้ามาดมคุณ ตัวคุณเองก็อยากจะมาดมคุณ หรือบางทีถ้าไปฉีดน้ำหอมตัวนี้ที่ใครสักคนหนึ่งบนตัวเขาอะไรเงี้ย คุณอาจจะอยากเข้าไปดมเขาก็ได้นะ น้ำหอมตัวนี้ก็เลยเป็นอันดับหนึ่งในใจที่ผมรู้สึกว่าเออยังไงชาตินี้กูก็ต้องมีน้ำหอมตัวนี้ไว้ในครอบครอง นั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ครับผมทางนี้นะครับทุกคนทุกตัวที่ผมพูดมา มันอาจเป็นตัวที่คุณชอบ หรือไม่ชอบก็ได้ ผมอยากให้ทุกคนมาลองคุยกันแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมแต่ทุกตัวที่ผมยกมาให้วันนี้คือตัวที่ผมใช้จริงชอบจริงในชีวิตประจำวันอ่ะ คือยังไงอ่ะ ถ้าคุณเจอผมในสักวันหนึ่งอ่ะผมก็ต้องใช้1ใน 6 ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อยากบอกว่าน้ำหอมทุกตัวครับผมมันมีเอกลักษณ์มันมีเสน่ห์เฉพาะตัว คุณไม่จำเป็นต้องมาเชื่อผมว่าน้ำหอม 6 ตัวนี้ดีที่สุด บางทีใน 5 น้ำหอมที่ผมบอกว่าไม่ชอบ คุณอาจจะชอบก็ได้ เพราะว่าน้ำหอมฉีดบนตัวแต่ละคนมันก็มีเสน่ห์ต่างกันนะครับ ดังนั้นคุณชอบน้ำหอมตัวไหน ประทับใจน้ำหอมตัวไหน คุณสามารถเม้นบอกป้ายยากันได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยนะครับผมเราจะได้กลับมาเจอกันอีกสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย